สวัสดีครับทุกคน พบกับผม IceStyleCG อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับกับ ห้า อันดับตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้ ใครที่ชอบมองวิวจากที่สูงสูงๆหรือสงสัยว่าตึกนั้นมันจะสูงไปไหน ตามมาดูกันเลยครับ บอกเลยว่าแต่ละตึกนี่ โอ้โห สูงจนต้องเงยหน้าคอตั้งบ่ากันเลยทีเดียว มาเริ่มกันที่อันดับ ห้า นั่นก็คือตึก One City Centre สูงปรี๊ดไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด เมตร มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด ชั้น สร้างเสร็จ มาดมาสดสดร้อนร้อนๆ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี่เอง ที่สำคัญนี่คือตึกสำนักงานที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ใครทำงานอยู่ชั้นบนสุดนี่ วิวคงจะดี คิดงานอะไรก็คงจะลื่นปรืดลื่นปรืดแน่ ๆ เลยครับ อันดับ สี่ ของเราก็คือ Four Seasons Private Residence กรุงเทพ ชื่อยาวสมความสูง สามร้อย เมตรกับ เจ็ดสิบสี่ ชั้น สร้างเสร็จในปี สองพันสิบเก้า เป็นคอนโดสุดหรู ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใครได้อยู่คงฟินกับวิวแม่น้ำแบบเต็มๆ มาถึงอันดับ สาม ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี นั่นก็คือตึกใบหยก สอง ถึงจะสร้างมานานแล้ว ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ความสูงก็ยังไม่ตก สามร้อยสี่ เมตรกับ แปดสิบแปด ชั้น เคยเป็นแชมป์เก่าของเราด้วยนะ ผมนี่เคยขึ้นไปกินบุฟเฟ่ชั้นบนสุดมาแล้ว ชมวิวกรุงเทพยามค่ำคืน คือมันสุดยอดมากเลยครับ มาถึงรองแชมป์ของเราครับ คิง เพาเวอร์ มหานคร ตึกนี้ดีไซน์สุดจะล้ำ มีช่องช่องกล่องกล่องๆ เหมือนเป็นตึกพิกเซลในเกม แปด บิต อะไรแบบนั้น สูง สามร้อยสิบสี่ เมตร มี เจ็ดสิบแปด ชั้น สร้างเสร็จในปี สองพันสิบหก ที่นี่มีมหานครสกายวอล์กที่เป็นพื้นกระจกให้เราเดินอยู่เหนือเมืองด้วยนะ ขนาดว่าเคยเห็นแต่ในภาพ ผมนี่ยังเสียวแวบๆเลยครับ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของเรา แชมเปี้ยน นั่นก็คือ Magnolia Waterfront Residence at ไอคอนสยาม ชื่อก็ยาว ความสูงก็ไม่น้อยหน้า สามร้อยสิบห้า เมตรกับ เจ็ดสิบ ชั้น สร้างเสร็จในปี สองพันสิบแปด เป็นคอนโดหรู ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่อยู่ในโครงการ ไอคอนสยามสุดอลังการ ใครได้อยู่ห้องเพนท์เฮาส์นี่ วิวกรุงเทพจากมุมนี้คงจะสวยสุดๆ ไปเลยละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ ห้า อันดับตึกที่สูงที่สุด ในประเทศไทยของเราวันนี้ แต่ละตึกนี้สูงเสียดฟ้าจริง ๆ ใครชอบตึกไหนที่สุด คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง IceStyleCG กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย สวัสดีครับ